สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงรัชยาชนะชื่อเล่นชื่อมีนอยู่โรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรค่ะ วันนี้หนูจะมานำเสนอเกมที่หนูพัฒนาขึ้นมาใหม่ ชื่อเกมว่าเกมนับบล็อกค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่าเกมเป็นยังไงบ้าง เกมนะคะก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ลำดับแรกนะคะก็จะเมื่อกดธงนะคะ ก็จะให้ใส่ชื่อของผู้เล่นเข้าไปค่ะ สามารถใส่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีวิธีการเล่นขึ้นมา แล้วก็รอ8 วินะคะ เพราะว่าที่รอเนี่ยเพราะว่าให้อ่านค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นนะคะก็คือให้นับบล็อกที่กำหนดมาให้ แล้วก็ตั้งก้อนเมฆใส่ลงไปในช่องค่ะ ถ้าผิดก็จะขึ้นเครื่องหมายผิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็กดถัดไปเพื่อไปข้อถัดไปได้เลยค่ะ อันนี้ก็นับบล็อกที่กำหนดให้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าถูกเนี่ยก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วมีคะแนนเพิ่มให้อีกหนึ่งนะคะ ซึ่งชื่อที่เราใส่ไปตอนแรกนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยค่ะ และทั้งหมดนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนั่นเองค่ะทำอย่างนี้นะคะสี่รอบนะคะก็คือสี่ข้อค่ะ ซึ่งรูปแบบก็จะสี่ข้อก็จะไม่ซ้ำกันเลยค่ะถ้าถูกหนึ่งข้อก็จะได้หนึ่งคะแนน ถ้าถูกสองข้อก็ได้สองคะแนน เต็มทั้งหมดสี่คะแนนนะคะ แต่ถ้าผิดเนี่ยก็จะไม่ลบคะแนนค่ะอืมค่ะได้ถ้าไปเล่นแล้วนะคะ ได้กี่คะแนนกันบ้างคะ ถ้าไม่ได้เต็มนะคะ ก็ลองเล่นใหม่นะคะลองพยายามดูอีกรอบนะคะ ซึ่งวิธีการเล่นใหม่นะคะ ก็กด N นะคะ แล้วก็จะมี background แบบนี้มานะคะ แล้วก็กดธงสีเขียวใหม่ แล้วก็ใส่ชื่อใหม่ค่ะ อย่าลืมไปเล่นเกมที่หนูสร้างขึ้นมาในโปรแกรม Scratch กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ